ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่ร้านทำกับแม่ชีไสยะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เออนี่เนาะ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้แม่ชีไสยะค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังขมักเขม้น สาธุค่ะแม่ โอ้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุลูก
ห่วยเอาคู่ย่างอีหลีตัวนี้เนาะแม่เนาะ
<laughs> ยาแนวลูกว่างก็เรียกมายาแนว
โอ้ยาแนวกระเบื้องค่ะพี่น้องค่ะ เข้ากันกับสีอันแม่ชีเป็นหยังเนาะแม่เนาะกระเบื้องหินอ่อนเนาะ
จ้า
อ้าวจังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเนาะค่ะหัวหน้านวพรเนาะแม่
จ้า
ค่ะ ค่ะเพิ่นได้เป็นเจ้าภาพฐานพระมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับอ่ากระเบื้องปูพื้นก็ทันได้พอดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ค่อยเก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
มีน้อยทำน้อยพี่น้องค่ะ
คอยเก็บคอยเรียบไปก็สิคอยเองดอก
ค่ะ อืม โอ้มีการผสมน้ำก่อนมันบ่แม่ผสมข้นๆให้เข้ากันก่อนบ่จ๊ะ
จ้า
อืม อันนี้ เอาคู่ยางค่ะแม่ชีเฮา สากกระเบือยันเรือรบ กรรมกรเองสร้างเองเฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเงินทุกบาททุกสลึงพ่อแม่พี่น้องร่วมมานี่ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ห่วยบ่จำเป็นนี่บ่นั่นเด้พี่น้องค่ะแต่ขนาดรองเท้าขาดแล้วขาดอีกยังใส่อยู่
<laughs>
อ่าสาดกะ สาดหรือว่าเสื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะภาษาไทยฮ้องเสื่อ เสื่อเนาะ อ่าภาษาอีสานบ้านเฮาฮ้องสาด สาดขาดปานใดก็ยังเอามาปูอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้แฮ่งแต่มีกระเบื้องหินอ่อนบัดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
คือสินั่งเกือกเอาโลดเนาะแม่เนาะ
หมูคือเก่า
ฟูคือเก่า <laughs> โอ้มันมันบ่คักกันบ่แม่
มันเก็บตุ้มของก็ลูกเวลาเขานั่ง
โอ้ โอ้เก็บตุ้มหม่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเวลานั่งสวดมนต์ไหว้พระก็ต้องปูสาดคือเก่าปูเสื่อคือเก่า คันภาษาไทยก็ว่าปูเสื่อเนาะเสื่อผืนหมอนใบวางซั่นบ่แม่ อืม โอ้ยาแนวเข้าไปเพิ่นผัดงามแล้วซั่นตัวเนาะ โอ้ลูกก็ซื้อลือซื้อลืมซื้ออันอันนี้มาให้ใหม่หมาคาบนี้เมิดพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็
ห้องน้ำ
อ่าฟองน้ำ โอ้แสดงว่าเริ่มเก็บกดเป็นแล้วตัวนี้แม่นบ่แม่คู่มือเห็นหอยยาวๆ <laughs> มื้อนี้คือพันรอบอ้อมดีแท้กดน่ะ โอ้เขาท่าเขาท่าเว้ยทันสมัยไปเรื่อยเด้อนี่ โอ้เริ่มเรียนรู้ไปแล้วแม่นบ่แม่ จากกดใหญ่ๆเพิ่นก็คดเป็นกดน้อยๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อพับเป็นละบาด อืมยาแนวกระเบื้องพี่น้องเอ้ยแต่แอดก็เฮ็ดยังบ่เฮ็ดบ่เป็นนะคะพี่น้องเด้ออันแนวจังซี่ จังซี่ก็เฮ็ดบ่เป็นคือแม่ซี่เฮาเด้ แม่ซี่เฮาเฮ็ดคุอย่าง โอ้เฮาสิคูบเอาเอาใส่จนมันเต็มร่องบ่แม่
จ้า
อืม
แต่มันเต็มร่องมันก็บ่งาม
อืม ค่ะทางเทพวิหกเฮาเป็นจังไดแน่แม่ทางเทพวิหกเฮา
บ่ทันได้มาว่าจังไหนอยู่
ทันได้มาวางได้เนาะแม่เนาะ
จ้า ตัวเก่าอยู่หั่นล่ะพี่
เก่าคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ดีใจนำ เอฟ ซี แฟนช่องอยู่เด้แม่ ผู้ที่อั่นเพิ่นอั่นบูชาน้องแมวกับอ่าต่อเงินต่อทองไปเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้เห็นว่าเพิ่นว่า โชคหมานแหน่จักหน่อยเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า ผู้เคยถือเลขก็ถือละ
ค่ะ อืม
บ่เคยถือก็ถือถือ
อืม อันใดบ่พอได้ก็หังได้มาเนาะ
จ้า
อืมซุมอ่าผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์มาบ่ดีก็สาธุเอาโลดเนาะแม่เนาะ
สาธุเอาลูก
อืม
บ่เป็นหยัง
อืม
คอมเมนต์จังได๋ก็สร้างเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดก็สร้างเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเบิ่งเฮาเพิ่นจึงรู้
อืม
ถ้าเพิ่นบ่เบิ่งเฮาเพิ่นบ่รู้ดอก
เด้อ
เพิ่นก็สาธุว่า
อืม เฮามาในสายนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะทันได้เข้าที่เข้าทางปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าสำหรับโต๊ะหมู่บูชาก็ยังทันได้จัดเข้าที่เข้าทางค่ะพี่น้อง ค่ะรอปูกระเบื้องแล้วพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะค่อยสิ ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าภูมิข้างโพนข้างลานธรรมเฮาบ่ได้มาเว้ามาคุยนำแหน่บ่แม่ภูมิ
จ้าเพิ่นบ่เคย มาเพิ่นบ่ค่อยขึ้นมา
อืม
เพิ่นนี่เพิ่นจะ อือ
อืม
เพิ่นก็มาส่งเรื่อยอยู่เพิ่นบ่ค่อยขึ้นมาดอกยามวันพระเพิ่นจั่งขึ้นมา
โอ้ โอ้ยามวันพระค่อยขึ้นมาฟังสวดมนต์บ่แม่
ยามวันพระเพิ่นจั่งขึ้นมา
อืม ลุยมื้อนี้งานทำงานในร่ม ค่ะวันนี้ก็สิไปตัดตัดไม้ไผ่ เพื่อที่สิบังร่มให้ปู่ใหญ่เฮาเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเฮ็ดไม้ไผ่แล้วแล้วค่อยทำความสะอาดเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะแม่งหลาย
บังร่มบังแดด
อืม
บังร่มบังแดดมันนั่นแหละ
อืม ค่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามร้านทำแม่ชีสายยาก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้จองน้องแมวมานี่แหละค่ะแม่เพิ่นก็สิสวด สวดให้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะสวด ค่ะบ่ว่าสิเป็นสีผึ้งเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เจรจาค้าขายใดๆเนาะค่ะบ่คล่องมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิเป็นทางด้านสีผึ้งแน่ น้องแมว จักจั่นเลไลเรียกทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นแนวหายากค่ะพี่น้องค่ะเป็นวัตถุมงคลของโบราณโบราณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็สิหายากได้จักหน่อยเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้แต่เก่าเพิ่นว่าคันผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้ไปครอบครองง่ายเด้เนาะแม่เนาะ
บ่หายากจักหน่อยหายากอีหลีพุ่นเถอะ
หายากอีหลี
จ้า
อืม
คนบ่มีบุญบ่ได้ไปครอบครองได้
ค่ะ
ผู้บุญหลายจังได้ไปครอบครอง
โอ้ผู้บุญหลายค่อยได้ไปครอบครอง
บารมี บุญหลายบารมีสูง
อืมบารมีก็สูงบ่แม่
จ้า
อืม โอ้คันโจหน้าโจหลังนี่ก็สิแสดงว่าบุญท่านได้ฮอดได้ถึงเนาะ
จ้าคิดหน้าคิดหลังนั่นยังอยู่
อืม
บ่กล้าตัดสินใจนะ
ค่ะ โอ้อันนี้ธูปเสี่ยงทายนี่ขอเลขเล่าคุณบ่แม่
จ้า
ขอเลขเล่าหามันเป็นเลขไงเด้เนาะทายไว้จักหน่อยก่อนแม่
จ้า
สามห้าแต่สุภาพรวยเพิ่นคอมเมนต์มาเป็นแปด เอาผู้ใดก็ลองเบิ่งเนาะค่ะบ่แม่นสามห้าแปดกับสามห้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ สามห้าแปดสามห้าศูนย์อันนี้รูป ขอเลขเล่าพัฒนาเนาะค่ะอาจจะเป็นเลขรัฐบาลไทยก็ว่าได้เนาะค่ะผู้ใดมักนำก็ลองเอาไปพิจารณาเอาไปซ่อมเบิ่งพี่น้อง ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเด้อค่ะที่เพิ่นโอ้ความร้อน โทรศัพท์ฮ้อน
ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะแม่ชีเราก็ ยาแนวบ่เขาเอิ้นค่ะ พี่น้องค่ะยาแนว กระเบื้องเด้อค่ะแม่ชีเฮาเป็นทุกอย่างพุ่นน่ะเทิงแม่พรแม่พรค่ะเลื่อยไม้เฮ็ดหยังน้อค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะแม่
สวัสดีจ้า เอฟซี
จ้ะ
แฟนช่องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง อัน
เลื่อยไม้ไผ่เลื่อยเลื่อยไว้เฮ็ดหยังค่ะคุณแม่
อัน สิเอาไว้ใส่ทั้งหลังปูใหญ่
อ๋อค่ะ
อ่าก็สิเลื่อยแล้วก็สิเหลาเหลาเหลาแล้วก็สิเผาไฟซะก่อน
ค่ะ
บ่ให้มอดมันเจาะเพื่อประหยัดงบประมาณ
ค่ะ
กันแดดกันกันแดดให้ปูใหญ่จักหน่อย
จ้ะ
เพราะว่าแดดสิเลียเนาะเพราะว่าแดดมันลงทางพุ่นเนาะตะเวนออกทางพี่ตะเวนตกทางพุ่น
ค่ะ
ก็เลยต้อง เลื่อย เอาไว้ถ้ากันแดดกันฝนให้เพิ่น
ออกแห้งเนี่ยเด้อจ้ะ
ฮะ
ออกแห้งเนี่ยโอ้ขาดแล้ว
โอ้ออกแห้งเลยเด้อนี่ขาดแล้วนี่
<laughs> เออ
นี่
ขาดแล้ว
นี่สิราคาพี่น้องคะ ออกเฮือนใหม่ใส่หญ้าให้ได้เต็มกระเบื้องก็ให้ได้พ่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะกระเบื้องก็ให้ได้พ่ออยู่ มันนี้สำหรับตัวเลขแนวทางนั้นลองไป ถามแม่เฮาไหมดูแต่ว่าแม่มั่นใจว่าเป็นศูนย์แต่ศูนย์ก็คือสิต้องเป็นหางเป็นเก้าสุภาพรวยลองไปส่องดู
เลขเลขทูบเนาะค่ะเนาะ
แมนแมนหานเป็นรัฐบาลไทยสามตัวหน้าสามตัวหลัง
ค่ะ เดี๋ยวไปซอง ฝากตอนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วคุณแม่เฮาคุณแม่สาธุค่ะ
สาธุลูก
จ้ะมาซองเลขถูกคุณแม่จุดไว้
นี่ใส่เนาะโอ้โห
คุณแม่ว่า สามห้าศูนย์เนาะค่ะ คุณแม่ว่า แม่ว่าจะแม่
จ้า
แม่ชี้เฮาว่าสามห้าศูนย์เนาะค่ะ แต่ว่าสู่พระรวยก็เห็นสามห้าแปดบัดนี้พี่น้อง เอาก็อัน เอฟ ซี พี่น้องท่านใดเห็นเป็น ตัวใดเนาะค่ะก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะแมซี่เพิ่นมั่นใจสามห้าศูนย์เนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอเบิ้งเนาะค่ะขยายเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชี้แนะแนวทางฝากตอนเท่านั้นนะคะพี่น้องคะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังน้ำเด้อค่ะสามห้าศูนย์ฝากตอนเนาะค่ะสุภรวยสามห้าแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา
ของเด้อเอามาให้ยายเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สุขคนค่ะกราบสวัสดีค่ะ